แสงพระเกียรติงามเรืองประเทืองชาติ แสงพระราชปณิธานพิสารสมัย แสงพระราชกิจล้ำรุ้งรำไพ แสงพระทัยแจ่มกระจ่างสว่างจิน ทรงส่งเสริมการศึกษาปลูกป่ากว้าง ทรงเสริมสร้างวัฒนธรรมดำรงศิลป์ ทะคือแม่ของคนไทยทั้งแผ่นดิน ทั่วธรณินซาบซึ้งในพระกรุณา ร้อยมะลิผลิจากใจของปวงราช กราบพระบาทพระพันปีหลวงศรีสง่า ด้วยจงรักภักดีที่ศรัทธา อาราธนาพระไตรรัตน์อภิบาล ขอพระองค์ทรงสุขเกษมสันต์ พระชนมั่นกิรติไกลแผ่ไพศาล ภูลพิพัฒนตราบจิรัฐิการ ทรงสราญผ่านบุรีจักรีวงศ์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน สถานีโทรทัศน์ MT Cable TV และสถานีวิทยุ MT Radio ปริยากรพิงพิน กรองคำถวาย สวัสดีครับ สมาชิก MT Cable TV และสวัสดีไปยังคุณผู้ชมที่กำลังรับชมผ่านทางช่องไฮอีสาน คุณผู้ชมที่กำลังรับชมผ่านทางกลุ่มระบบทีวีดิจิตอลช่อง 201 และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ผ่านทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD ทางจานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม และสวัสดีไปยังคุณผู้ฟังที่กำลังรับฟังผ่านทาง FM 90.50 MHz MT Radio ต้อนรับเข้าสู่ข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ประจำวันนี้ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับชมข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ย้อนหลังได้ทุกวันผ่านทาง youtube.com วันนี้มีประเด็นข่าวต้องติดตามหลายประเด็นเช่นเคยนะครับเราไปดูพิธีเปิดงานมหกรรมสืบศิลป์ถิ่นไทยเทิดไท้องค์ราชินีพันปีหลวงเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2563 นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานเปิดงานมหกรรมสืบศิลป์ถิ่นไทยเทิดไท้องค์ราชินีพันปีหลวงเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
การแสดงในเรื่องของศิลปินพื้นบ้าน
พระบรมราชินีนาถ
นะครับซึ่งถือว่าที่ผ่านมานั้นได้ประสบ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวงเฉลิมฉลองเมืองกาฬสินธุ์ครบ
ปัญหาอย่างยิ่งนะครับในช่วงที่
227 ปีใต้ร่มพระบารมีซึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์กำหนดจัดงาน
การแสดงนะครับโดยเฉพาะยิ่ง
ระหว่างวันที่ 8ถึง 16 สิงหาคม
ที่มีความสำคัญตรงนี้ก็คือเรา
2563
สามารถ
เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
กระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนมหามงคล 8 สิงหาคมถึง
พระบรมราชินีนาถ
16 สิงหาคมนี้เนี่ย
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
เราน่าจะต้องมีกิจกรรมกิจการในการที่สูญหาย
ที่พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ
ผมเห็นท่านผู้ว่าท่านได้ประเทศ
ต่อประสบกนิกรชาวจังหวัดกาฬสินธุ์
ทำให้ผ้าไทยเป็นที่นิยมและออกสู่สากล
ทรงส่งเสริมผ้าไหมแพรวาให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายสร้างอาชีพสร้างรายได้ โดยมีนายชัยธวัฒน์ นีมสิริผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นายสนั่นพงษ์อักษรนายจารึกเหล่าประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัดนางกมลรัตน์สิมมาคำวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมให้การต้อนรับซึ่งมีการจัดงานบริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์หลังเก่าอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ จากนั้นมีการเยี่ยมชมการจัดแสดงนิทรรศการสืบศิลป์ถิ่นไทยเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับผ้าไหมแพรวาราชินีแห่งไหม ที่พระองค์มีพระเมตตาส่งเสริมภูมิปัญญาการทอผ้าของชาวบ้านบ้านโพนไปสู่ลายผ้าแพรวาที่งดงาม และชมการสาธิตการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากชุมชนคุณธรรมขับเคลื่อนด้วยพลังบวรตลาดกรีนมาร์เก็ตนอกจากนี้มีการจัดการแสดงสืบศิลป์ถิ่นไทยเทิดไท้องค์ราชินีพระพันปีหลวง การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน จากวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์กล่าวว่าการจัดงานสืบศิลป์ถิ่นไทยเทิดไท้องค์ราชินีพันปีหลวงซึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ภาคีเครือข่ายโดยการนำต้นทุนทางวัฒนธรรมของจังหวัดที่มีอยู่อาทิผ้าไหมแพรวาโปงลางสินค้าทางวัฒนธรรมสินค้าทางการเกษตรและเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับประชาชน นอกจากนี้ทางกระทรวงวัฒนธรรมได้สนับสนุนการจัดแสดงโขนซึ่งเป็นศิลปะชั้นสูงจากสำนักการสังคีตกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรม โดยจะจัดการแสดง 2 วันคือวันที่ 11 และ 12 สิงหาคม 2563
สรรเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งถือว่าการจัดงานครั้งนี้ก็ตรงกับในเรื่องของนโยบายของเรานะครับ ที่จะทำให้ทุนวัฒนธรรมของจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผ้าไหมแพรวานะครับ ในเรื่องของโปงลางก็ดีนะครับ หรือในเรื่องของ สินค้าทางเกษตรต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้พี่น้อง ในจังหวัดและก็ประชาชน ในประเทศเราเนี่ยได้เห็นถึงความงดงามได้เห็นถึงสินค้าเห็นถึงศิลปะวัฒนธรรมที่ดีงามของจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยนะครับ
ก็เน้นย้ำนะครับในส่วนของงานมหกรรมสืบศิลป์ถิ่นไทยเทิดไทยองค์ราชินีพันปีหลวงเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและเฉลิมฉลองเมืองกาฬสินธุ์227 ปีใต้ร่มพระบารมีซึ่งงานนะครับจะมีการจัดการแสดงโขนใน 2 วันคือวันนี้ 11 และ 12 สิงหาคม 2563 บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์หลังเก่าก็สามารถไปชมการแสดงโขนได้นะครับ เราไปดูทางด้านของชุมชนสาวัตถีครับบุกดินแดนไดโนเสาร์สัสขันธ์ร่วมถอดบทเรียนท่องเที่ยวโดยชุมชน นายตระกูลหนูนินนายอำเภอสัสขันธ์กล่าวว่าทางอำเภอสัสขันธ์พร้อมด้วยชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวร้านอาหารโรงแรมที่พักและวิสาหกิจชุมชนชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวให้การต้อนรับรองศาสตราจารย์ดร.ทรงวิทย์พิมพกรที่ปรึกษากลุ่มวิสาหกิจเพื่อสังคมสาวัตถีนางสุมาลีสุวรรณกรประธานเครือข่ายสื่อศิลปะวัฒนธรรมภาคอีสานพร้อมคณะกรรมการกลุ่มวิสาหกิจเพื่อสังคมสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นในการศึกษารูปแบบการบริหารจัดการการท่องเที่ยวของอำเภอสัสขันธ์เพื่อนำไปพัฒนาต่อยอดการท่องเที่ยวชุมชนของบ้านสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ที่จะพัฒนาต่อยอดท่องเที่ยวชุมชนเต็มระบบหลังจากสถานการณ์โควิด -19 มีการเบาบางลงและจะมีการฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชนต่อไป ทั้งนี้ได้ร่วมกันถ่ายทอดประสบการณ์เล่าเรื่องราวความเป็นมาของอำเภอสัสขันธ์ก่อนจะนำคณะไปชมการจัดการแหล่งท่องเที่ยวของวิสาหกิจชุมชนชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวและชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวร้านอาหารโรงแรมที่พักอำเภอสัสขันธ์โดยเริ่มที่สวนสุพรรณอินทผลัมซึ่งเป็นการจัดการด้านธุรกิจการตลาดให้กับสวนเพื่อรองรับการท่องเที่ยวเชิงเกษตรคุณภาพ ชมการเล่าเรื่องของมัคคุเทศก์ท้องถิ่น ประจำวัดพุทธนิมิตภูข้าว รับฟังบรรยายพิเศษ การพัฒนาเมืองสัสขันธ์สู่เมืองท่องเที่ยว โดยพระครูสิริพัฒนานิเทศ รองเจ้าคณะอำเภอสัสขันธ์พร้อมเข้ากราบไหว้ขอพรพระพรหมภูมิปาโลบนยอดเขาภูสิงห์และร่วมกิจกรรมพาแลงที่ชุมชนท่องเที่ยวสัสขันธ์ไดโนโรดตำบลโนนบุรีอำเภอสัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ก่อนเข้าที่พักที่โฮมสเตย์และร่วมทำบุญตักบาตรถนนสายบุญในช่วงเช้า ด้านรองศาสตราจารย์ดร.ทรงวิทย์พิมพกรที่ปรึกษากลุ่มวิสาหกิจเพื่อสังคมสาวัตถีกล่าวว่าการท่องเที่ยวของสัสขันธ์ถือว่ามีความลงตัวและมีการพัฒนารูปแบบกระบวนการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวได้มาตรฐานพร้อมมีจุดแข็งด้านภูมิศาสตร์ซึ่งน่าจะมีการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง ซึ่งส่งผลให้สัสขันธ์เป็นเมืองท่องเที่ยวที่น่าสนใจ และเป็นอีกหนึ่งแห่งที่จะต้องมาศึกษาเรียนรู้เพื่อนำไปต่อยอดให้กับชุมชนต่างๆต่อไป อย่างไรก็ตามในส่วนของกลุ่มวิสาหกิจเพื่อสังคมสาวัตถีพร้อมยกระดับพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวชุมชนให้ดีขึ้นโดยเริ่มที่ด้านทรัพยากรบุคคลซึ่งเป็นปัจจัยหลักเพื่อให้เกิดความสามัคคีและตอบโจทย์ความต้องการให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ติฏฐันตาสันติเกยัง โมนิวัตรวัจนังวชิรหัตวัชริน
อาศัยคนในชุมชนนะครับ จะเรียกอย่างนะว่าเป็นการท่องเที่ยวชุมชนก็ได้เนาะ ก็ต้องอาศัยปัจจัยของชุมชนที่ดีที่สุดคือคนนะครับ คนที่มีใจ แล้วใช้ใจเนี่ยนะครับ ขับเคลื่อนไปค่อยๆเป็นค่อยๆไป ก็จะเห็นว่ามีการเติบโต โดยส่วนตัวมาหลายครั้งก็จะเห็นมีการเปลี่ยนแปลงตลอด มีพัฒนาการเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ด้านการบริหารจัดการนะครับ ด้าน รูปแบบกิจกรรมนะครับ ก็ถือว่า วันนี้ทางสาวัตถีเองได้เห็น จะเรียกว่าสิ่งที่โชว์ ถ้าพูดถึงสินค้าก็คือตัวสินค้าในแบบที่หลากหลายมาก และก็ได้เห็นเบื้องหลังของการจัดการโดยการมานั่งถอดบทเรียนกัน ก็เห็นค่อนข้างครบ สามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ของตนเองได้ไม่มากก็น้อยนะครับ อันนั้นก็คงอยู่ที่ ใจ แล้วก็ความสามารถหลายๆอย่างที่จะต้องมาช่วยกัน
เไปดูการร่วมกันครับฝึกทางด้านของทักษะการกู้ภัยในกระแสน้ำหลาก ซึ่งอาสากู้ภัยทั่วประเทศก็เข้าร่วมฝึกทักษะ Basic Swift Water ซึ่งเป็นการฝึกภาคสนามเสมือนจริง เพื่อเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัย และน้ำป่าไหลหลากช่วงหน้าฝน ในโครงการพี่สอนน้องรุ่นที่ 3 ส่งต่อความรู้สู่อาสาสมัครกู้ภัยจากองค์กรการกุศลทั่วประเทศ นายเก่งกาจ บ้งกาวงนายกสมาคมเมตตาธรรมทิพยสถานเต็กกาจีโงเกาะหน่วยกู้ภัยเมตตาธรรมกาฬสินธุ์เป็นวิทยากรร่วมกับนายสุรกิจเปล่งสงวนผู้จัดโครงการอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงกรุงเทพมหานครและครูฝึกจิตอาสาจากหลายหน่วยงานร่วมฝึกอบรมเพิ่มทักษะกู้ภัยในกระแสน้ำหลากโดยเป็นการฝึกภาคสนามจำลองเหตุการณ์เสมือนจริงเพื่อเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่างๆรวมถึงน้ำป่าไหลหลากช่วงหน้าฝนในโครงการพี่สอนน้องรุ่นที่ 3 ส่งต่อความรู้สู่อาสาสมัครกู้ภัยจากองค์กรการกุศลทั่วประเทศซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 8 และ 9 สิงหาคม 2563 ที่ผ่านมาที่บริเวณเขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายก โดยมีอาสาสมัครกู้ภัยจากหน่วยงานต่างๆทั่วประเทศเข้าร่วมฝึกในสถานที่จริง 60 คน นายเก่งกาจ บ้งกาวงนายกสมาคมเมตตาธรรมทิพยสถานเต็กกาจีโงเกาะหรือหน่วยกู้ภัยเมตตาธรรมกาฬสินธุ์กล่าวว่าจากสถานการณ์อุทกภัยและน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นหลายพื้นที่ในช่วงที่ผ่านมาส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตทรัพย์สินประชาชน อาสาสมัครกู้ภัยถือเป็นหน่วยงานที่จะเข้าถึงพื้นที่เกิดเหตุเป็นหน่วยแรกซึ่งอาสาสมัครกู้ภัยที่เข้าเผชิญเหตุการณ์นั้นจะต้องมีความรู้ความสามารถมีทักษะในการกู้ภัยรวมถึงการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยได้ นายเก่งกาจ บ้งกาวงกล่าวว่าทางมูลนิธิกู้ภัยจึงร่วมกันจัดโครงการดังกล่าวเพื่อฝึกอบรมในส่วนของการฝึกภาคสนามจำลองเหตุการณ์เสมือนจริงทั้งการเรียนรู้กระแสน้ำการช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วยเชือกการเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วยบุคคลแบบเดี่ยวแบบกลุ่มการเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วยอุปกรณ์ต่างๆการเอาตัวรอดจากกระแสน้ำการข้ามลำน้ำที่มีกระแสน้ำไหลเชี่ยวด้วยวิธีการต่างๆ ทางนี้โครงการเป็นการฝึกฟรีเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพื่อเป็นการมอบความรู้ให้แก่อาสาสมัครไว้ช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนที่จะต้องมีการเข้าเผชิญเหตุน้ำป่าไหลหลากและอุทกภัยในพื้นที่ ซึ่งการฝึกครั้งนี้ดำเนินการแบบพี่สอนน้องส่งต่อความรู้สู่อาสาสมัครกู้ภัยจากองค์กรการกุศลทั่วประเทศ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามีอุบัติเหตุนะครับทั้งกรณีรถจักรยานยนต์ไปเฉี่ยวชนกับรถกระบะและก็รถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนกันเองนะครับนอกจากนี้ยังมีคลิปท้ายข่าวให้ติดตามช่วงนี้พักสักครู่ครับ พบกับประสบการณ์ใหม่ที่จะพาท่านผู้ชมไปสู่ข้อมูลข่าวสารและสาระบันเทิงได้อย่างรวดเร็ว กับบริการใหม่ล่าสุดของเรา MT Cable TV ขอเสนอสุดยอดเทคโนโลยี FTTX ระบบใยแก้วนำแสงจากห้องส่งส่งตรงถึงบ้าน เพื่อเพิ่มความเสถียรการให้บริการมากขึ้นกว่าเดิม ตอบสนองความต้องการในยุคปัจจุบันได้อย่างครบครัน ด้วยระบบสัญญาณเคเบิลดิจิตอลทีวีมากกว่า 200 ช่อง เพียบพร้อมด้วยรายการคุณภาพระดับ HD มาพร้อมกับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ด้วยระบบใยแก้วนำแสง ออนไลน์ไม่ต้องแชร์กับใคร เหมือนระบบอื่นๆ ที่จะพาท่านเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตได้อย่างไม่มีสะดุด รองรับการใช้งานไซเบอร์ทุกประเภท ไม่ว่าจะเล่นเกมออนไลน์หรือดาวน์โหลด พิเศษเหนือใครเพื่อคนกาฬสินธุ์โดยเฉพาะกับค่าอัปโหลดที่ให้มากกว่าใคร เหมาะสำหรับการส่งวิดีโอไปยังโลกโซเชียลต่างๆ ทั้ง Facebook YouTube หรือเว็บไซต์ ฝากวิดีโออื่นๆ ประหยัดเวลาและสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น รับประกันการเสถียรสูงสุด พบกับความแรงเร็วคุ้มกับ MT Digital Cable TV กับ 200 ช่องรายการ บวกอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ในราคาเริ่มต้นที่ 590 บาท ดาวน์โหลดเร็ว อัปโหลดแรงต้องเน็ตเรา MT Digital Cable TV and High Speed Internet สนใจสมัครจองคิวติดตั้งได้แล้ววันนี้ โทร 043 812 161
ไฮอินเทอร์เน็ต ให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ด้วยระบบไฟเบอร์ออปติก FTTX ความเร็วสูงสุด 2,500 เมกะบิต ให้คุณสะดวกสบายมากขึ้น สนุกกับความบันเทิงและสาระความรู้ เพลิดเพลินกับการเลือกซื้อสินค้าออนไลน์ สนใจติดต่อศูนย์บริการไฮอินเทอร์เน็ตทุกสาขาใกล้บ้านท่านได้แล้ววันนี้ ทุกถิ่นทั่วไทยไฮอินเทอร์เน็ตไปถึง ไฮคือผู้นำคุณภาพของคนมีระดับ นึกถึงคุณภาพ นึกถึงไฮ
ติดต่อสอบถามได้ที่ MT Cable TV โทร 043-812-161
High Internet
MT Cable TV เปิดรับสมัครพนักงานในตำแหน่งพนักงานเก็บเงินและพนักงานช่างเคเบิลไม่จำกัดวุฒิการศึกษาสมัครด้วยตนเองที่ MT Cable TV สอบถามโทร 043-812-161 กลับมาติดตามข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ช่วงที่ 2 กันต่อ เราไปดูอุบัติเหตุนะครับเป็นกรณีรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนกับรถกระบะบริเวณสี่แยกไฟแดงบ้านพักคลังเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ เมื่อเวลา 14:30 น.พนักงานเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาฬสินธุ์เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนรถกระบะบริเวณสี่แยกไฟแดงบ้านพักคลังเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ในจุดเกิดเหตุพบเจ้าหน้าที่กู้ภัยเต็กกากาฬสินธุ์กู้ชีพเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์กู้ชีพโรงพยาบาลกาฬสินธุ์กำลังช่วยเหลือผู้บาดเจ็บซึ่งเป็นชายวัยรุ่น2รายสภาพนอนอยู่บริเวณฟุตบาทข้างทางมีบาดแผลตามร่างกายจากนั้นนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ตรวจสอบจุดเกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บ อยู่บริเวณฟุตบาทข้างทางใกล้กันพบรถกระบะคู่กรณีจอดอยู่ข้างทางสภาพบริเวณด้านท้ายรถฝั่งซ้ายเสียหาย จากการสอบถามคนขับกระบะให้ข้อมูลว่าได้ขับกระบะมาจากหน้าวิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์และกำลังจะเลี้ยวขวาไปทางวงเวียนโปงลางเมื่อมาถึงบริเวณจุดเกิดเหตุขณะนั้นเลี้ยวขวาอยู่จังหวะนั้นมีรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บที่ขับขี่สวนทางมาด้วยความเร็วมุ่งหน้าไปวิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ทำให้รถจักรยานยนต์หลบไม่ทันพุ่งชนท้ายรถกระบะเข้าอย่างแรงส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บ2ราย เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้วจะดำเนินการสอบสวนกับผู้ที่บาดเจ็บ หากอาการดีขึ้น
มาทางครับ
อ๋อหมายถึงว่าสวนทางกัน
ผมเลี้ยวไปแล้วครับ
เออ
ไปที่นี่แต่ว่าน้องมาแห้งครับ
คือเขามาจากเส้นนี้คือกันบ่
แม่นครับผม
รถวิ่งสวนทางกันคือเขา
อ๋อเขาเลี้ยวไปเลี้ยวแล้วมอไซค์นี่มาชนช่วงท้ายรถเฮา
แม่นครับผม
ไปดูอุบัติเหตุครับเป็นกรณีรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนกันบริเวณใกล้วงเวียนโรงมวยเก่าถนนอนันคนาค เมื่อเวลา 15:30 น.เจ้าหน้าที่กู้ภัยเต็กกากาฬสินธุ์กู้ชีพเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนกันบริเวณใกล้กับวงเวียนโรงมวยเก่าถนนอนันคนาคเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์แต่ที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายสภาพนั่งอยู่ข้างทางบาดเจ็บบริเวณใบหน้าหน่วยกู้ชีพกู้ภัยทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น จากการสอบถามผู้บาดเจ็บก็เล่าว่าตนเองได้จอดรถซื้อของอยู่ร้านขายของชำข้างทางเมื่อซื้อของเสร็จแล้วขณะที่กำลังจะขับขี่รถจักรยานยนต์ เลี้ยวกลับจังหวะนั้นมีรถจักรยานยนต์ของคู่กรณีที่ขับมาจากวงเวียนโรงมวยเก่ามุ่งหน้าไปชุมชนโรงเลื่อยทำให้รถจักรยานยนต์ทั้งสองคันพุ่งชนกันส่งผลให้บาดเจ็บดังกล่าว
มาชนเรา โอ้
มาหัวนี่แล้วพุ่งออกมาเลย
พุ่งออกมาผมต่ำเลยผมเห็นเนาะ ผมไปกันนะสองคันจอดห่างกันเนาะ
ผมพี่ก็บ่ได้เบิ่งรถทางนี้
เติมน้ำมันสิออกเลย
อันนี้เติมน้ำมันสิออก เขาจะไปส่งของอยู่ไหนไอ้
ช่วงนี้ไปติดตามคลิปท้ายข่าวครับ คลิปท้ายข่าวคลิปแรกวันนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ภายใกล้ตัวนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สถานีรถไฟฟ้าแห่งหนึ่งที่ต่างประเทศไปดูคลิปกันครับ คลิปนี้บางคนบอกว่าทั้งขำทั้งสงสารครับเสียงกระแทกหน้าดังสนั่น คลิปนี้นะครับมีผู้ใช้ Facebook ที่ใช้ชื่อว่า JTJ โพสต์คลิปครับเป็นเหตุการณ์ของชายคนหนึ่งเขาไปใช้บริการที่รถไฟฟ้าแห่งหนึ่งครับแต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อช่องที่ปิดแผงวงจรระบบไฟฟ้าเกิดเปิดออกมาแล้วก็พุ่งเข้ามาฟาดหน้าชายคนนี้อย่างจังงานนี้ทำเอาหลายคนอดขำไม่ได้และก็อดสงสารไม่ได้เช่นกัน ไปดูอีกหนึ่งคลิปครับจากต่างประเทศกลับมาที่บ้านเรานะครับเป็นกรณีที่น่าจะเข้ากับเหตุการณ์พรุ่งนี้ 12 สิงหาคมวันแม่แห่งชาตินะครับจะพาไปดูความไร้เดียงสาของหนูน้อยคนนี้ โรงเรียนจัดกิจกรรมให้ไหว้คุณแม่ครับดูเหมือนทุกอย่างจะปกติแต่ไม่ปกติเมื่อหนูน้อยจะส่งพวงมาลัยให้คุณแม่ไปดูซิว่าเป็นอย่างไร ต้องย้ำเลยนะครับว่านี่เป็นความไร้เดียงสาของเด็กนะครับอย่าคิดอะไรมากถือว่าเป็นคลิปเรียกรอยยิ้มเพราะความไร้เดียงสาของหนูน้อยคนนี้เมื่อมีการจัดกิจกรรมให้ไหว้คุณแม่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งครับภาพเป็นอย่างที่เห็นครับทุกอย่างเหมือนดูดีหมดหนูน้อยนำพวงมาลัยมาคุณแม่จะเอื้อมมือไปหยิบพวงมาลัยปรากฏว่าสิ่งที่เห็นคือหนูน้อยกลับเหมือนกับเป็นการโยนพวงมาลัยให้คุณแม่ซะงั้นก่อนภาพจะตัดไปนะครับคุณแม่เหมือนจะยกมือมาเหมือนจะมีการขู่นะครับว่าจะตีแต่ก็ถือว่าเป็นความน่ารักความไร้เดียงสาของหนูน้อยคนที่ชมคลิปนี้ก็มีการมาโพสต์นะครับบอกว่าแม่อาจจะเป็นการเว้นระยะห่างทางสังคมในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้หนูน้อยก็เลยต้องใช้วิธีนี้ในการให้ พวงมาลัยมะลินะครับกับคุณแม่แต่งานนี้ต้องย้ำนะครับว่าเป็นความไร้เดียงสาของหนูน้อยครับ ขอขอบคุณข้อมูลคลิปท้ายข่าวครับจากผู้ใช้ Facebook JTJ อยู่ไลน์คลิปเด็ด youtube.com facebook.com ติดตามคลิปท้ายข่าวทุกวันในช่อง 4 ข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ MT Cable TV ช่วงนี้ไปติดตามรายงานพยากรณ์อากาศประจำวันครับ และทั้งหมดนี้คือการรายงานข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ประจำวันนี้ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ในทุกวัน ออกอากาศให้ชมกันในเวลา 20 นาฬิกา ออกอากาศซ้ำวันถัดไปในเวลา 1 นาฬิกา 5 นาฬิกา 9 นาฬิกา 13 นาฬิกา และ 17 นาฬิกา ทางช่อง 4 MT Cable TV ลากันด้วยพุทธสุภาษิตเช่นเคย นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ชีวิตวิถีใหม่ ตระหนักไม่ตระหนกการ์ดอย่าตก กลับมารับชมข่าวได้ใหม่พรุ่งนี้ วันนี้ทีมข่าวทุกคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ